บทว่า ปฏิปทานาทัศนวิสุทธิ ความว่า วิปัสสนาอันเป็นวุฏฐานคามินี ท่านกล่าวไว้ในรัฐวินีตวัตถุ วิปัสสนาอย่างอ่อนท่านกล่าวไว้ในที่นี้ บทว่า นาทัศนวิสุทธิ ความว่า ท่านกล่าวมรรคไว้ในรัฐวินีตวัตถุ กล่าววุตฐานะคามินีวิปัสสนาไว้ในที่นี้ ก็วิสุทธิแม้ทั้งเจ็ดเหล่านั้นท่านกล่าวไว้ในวิสุทธิมรรคโดยพิสดารแล้ว บทว่า ปัญญา ได้แก่ปัญญาของพระอรหัตผล บทว่า วิมุตติ ได้แก่ ความหลุดพ้นของพระอรหัตผลนั่นเอง หลายบทว่า ธาตุนานัตตัง ปฏิจจะอุปัชชติ ผัสสนานัตตัง ความว่า เพราะอาศัยความเป็นต่างกันแห่งธาตุ มีจักขุธาตุเป็นต้น ความเป็นต่างกันแห่งจักขุสัมผัสเป็นต้นจึงบังเกิดขึ้นดังนี้ สองบทว่า ผัสสนานัตตังปฏิจจะ ความว่า เพราะอาศัยความเป็นต่างกันแห่งจักขุสัมผัสเป็นต้น บทว่า เวทนานานัตตัง ความว่า ความเป็นต่างกันแห่งเวทนา มีจักขุสัมผัสสชาเวทนาเป็นต้น สองบทว่า สัญญานานัตตังปฏิจจะ ความว่า เพราะอาศัยความเป็นต่างกันแห่งสัญญา มีกามสัญญาเป็นต้น บทว่า สังกัปปะนานัตตัง ความว่า ความเป็นต่างกันแห่งความดำริ มีความดำริในกามเป็นต้น หลายบทว่า สังกัปปะนานัตตัง ปฏิจจะอุปัชชติ ฉันทนานัตตัง ความว่า ความเป็นต่างกันแห่งความพอใจ ย่อมบังเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ความพอใจในรูป ความพอใจในเสียง เพราะความเป็นต่างกันแห่งความดำริ บทว่า ปริลาหะนานัตตัง ความว่า ความเป็นต่างกันแห่งความเร่าร้อน ย่อมเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ความเร่าร้อนในรูป ความเร่าร้อนในเสียง ย่อมมีเพราะความเป็นต่างกันแห่งความพอใจ บทว่า ปริเยสนานานัตตัง ความว่า ความเป็นต่างกันแห่งการแสวงหารูปเป็นต้น ย่อมเกิดขึ้นเพราะความเป็นต่างกันแห่งความเร่าร้อน บทว่า ลาภนานัตตัง ความว่า ความเป็นต่างกันแห่งการได้เฉพาะซึ่งรูปเป็นต้น ย่อมเกิดขึ้น เพราะความเป็นต่างกันแห่งการแสวงหา พึงทราบวินิจฉัยในสัญญาทั้งหลายต่อไป ที่ชื่อว่า มรณสัญญา ได้แก่ สัญญาด้วยมรณานุปัสสนาญาณ ที่ชื่อว่า อาหาเรปฏิกูลสัญญา ได้แก่ สัญญาอันบังเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้กำหนดอาหาร ที่ชื่อว่า สัพพโลเก อนะพิรตสัญญา ได้แก่สัญญาอันบังเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ไม่พอใจในวัฏฏะทั้งปวง สัญญาที่เหลือท่านกล่าวไว้ในวิปัสสนาในหนหลังนั่นแหละ ท่านกล่าวมรรคไว้ในบทที่มีอุปการะมากในที่นี้ คำที่เหลือเหมือนกับคำต้นนั่นแหละ บทว่า นิชชินนะเวตถูนิ ได้แก่ เหตุที่หมดแรง หลายบทว่า มิจฉาทิฏฐิ นิชชินนาโหติ ความว่า มิจฉาทิฏฐินี้หมดแรง คืออันบุคคลผู้เห็นชอบ ละได้แล้วด้วยวิปัสสนาในหนหลัง เพราะเหตุไร ท่านจึงจัดไว้อีก แก้ว่า เพราะยังตัดไม่ได้ จริงอยู่ มิจฉาทิฏฐิย่อมหมดแรงด้วยวิปัสสนาแม้ก็จริง ถึงอย่างนั้น อันพระโยคาวจรก็ยังตัดไม่ได้ ก็มรรคบังเกิดขึ้นแล้ว ย่อมตัดมิจฉาทิฏฐินั้นไม่ให้ออกไปอีก เพราะเหตุนั้นท่านจึงจัดไว้อีก บัณฑิตพึงนำนัยยะในบททั้งปวงด้วยประการฉะนี้ อนึ่ง ในที่นี้ ธรรมหกสิบสี่ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ เพราะความหลุดพ้นโดยชอบเป็นปัจจัย ธรรมหกสิบสี่เป็นไฉน ธรรมหกสิบสี่เป็นอย่างละแปดละแปด ในมรรคสี่ ผลสี่ ถึงความบริบูรณ์อย่างนี้คือ ในขณะแห่งโสดาปัตติมรรค สัทธินทรีย์ย่อมบริบูรณ์ด้วยอรรถคือ อธิโมกข์ วิริยินทรีย์ย่อมบริบูรณ์ด้วยอรรถคือการยกย่อง สตินทรีย์ย่อมบริบูรณ์ด้วยอรรถคือการระลึกถึง สมาธินทรีย์ย่อมบริบูรณ์ด้วยอรรถคือความไม่ฟุ้งซ่าน ปัญญินทรีย์ย่อมบริบูรณ์ด้วยอรรถคือการเห็น มนินทรีย์ย่อมบริบูรณ์ด้วยอรรถคือการรู้แจ้ง โสมนัสสินทรีย์ย่อมบริบูรณ์ด้วยอรรถคือความเพลิดเพลินยิ่ง ชีวิตินทรีย์ย่อมบริบูรณ์ด้วยอรรถคือความเป็นใหญ่แห่งการสืบต่อยังเป็นไป ละถึง ในขณะแห่งอรหัตผล สัทธินทรีย์ย่อมบริบูรณ์ด้วยอรรถคืออธิโมกข์ ละถึง ชีวิตินทรีย์ย่อมบริบูรณ์ด้วยอรรถคือความเป็นใหญ่แห่งการสืบอยู่เป็นไป ในที่นี้ท่านกล่าวมรรคไว้ในบทที่ควรรู้ยิ่ง คำที่เหลือเหมือนกับคำต้นนั่นแหละ ภิกษุดำรงในพระศาสนานี้แล้ว พึงประชุมปัญหาดังนี้ ย่อมเป็นอันท่านกล่าวปัญหาห้าร้อยห้าสิบปัญหา คือกล่าวร้อยปัญหาในหมวดสิบ กล่าวร้อยปัญหาในหมวดหนึ่ง และหมวดเก้า กล่าวร้อยปัญหาในหมวดสองและหมวดแปด กล่าวร้อยปัญหาในหมวดสามและหมวดเจ็ด กล่าวร้อยปัญหาในหมวดสี่และหมวดหก กล่าวห้าสิบปัญหาในหมวดห้า ท่านพระสารีบุตรได้กล่าวคำนี้แล้ว พวกภิกษุเหล่านั้นแช่มชื่นใจเพลิดเพลินภาสิทธิ์ของพระสารีบุตร เพลิดเพลินอยู่ด้วยกล่าวว่า ดีละดีละ ดังนี้แล้ว รับไว้ด้วยเสียงกล้าว ก็แล พวกภิกษุแม้ห้าร้อยรูปเหล่านั้น นึกถึงอยู่ซึ่งพระสูตรนี้นั่นเอง ก็ดำรงอยู่ในพระอรหันต์ พร้อมทั้งปฏิสัมภิทาทั้งหลายแล้ว ก็เพราะความที่ตนมีใจแช่มชื่นนั้น ดังนี้แหลพรรณนาความในทสุตตรสูตรแห่งอรรถกถา ทีฆนิกาย ชื่อว่า สุมังคลวิลาสินีจบแล้วด้วยประการฉะนี้ หมวดสิบเอ็ดจบ การพรรณนาปาติกะวรรคก็จบแล้ว ดังนี้แหลอนึ่ง ข้าพเจ้าผู้อันพระทาฐานาคสังฆเถระ ผู้อยู่ในบริเวณอันเป็นมงคลดี ผู้มีคุณอันมั่นคง ผู้ชื่อว่าเถระวงศ์ อ้อนวอนแล้วด้วยคำมีประมาณเท่านี้ ปรารภอรรถกถาใด ชื่อว่า สุมังคละวิลาสินี โดยชื่อแห่งคัมภีร์ยาวอันประเสริฐ อันแสดงซึ่งหมู่แห่งคุณของพระทศพล ก็อรรถกถานั้น อันข้าพเจ้าถือเอาสาระ ในมหาอรรถกถาให้จบลงแล้ว อรรถกถานั้นจบลงแล้วด้วยภาณวารทั้งหลาย แห่งบาลีประมาณแปดสิบเอ็ด แม้วิสุทธิมรรคอันมีประมาณห้าสิบเก้าอันข้าพเจ้ารจนาคัมภีร์ไว้ ก็เพื่อประโยชน์แก่การประกาศเนื้อความ โดยภาณวารทั้งหลาย เพราะเหตุนั้น อรรถกถานี้พร้อมทั้งวิสุทธิมรรคนั้น อันข้าพเจ้านับกำหนดดีแล้ว ด้วยการนับภาณวารจึงเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ ว่าโดยภาณวารคำทั้งปวงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบโหมด ด้วยประการฉนี้ ข้าพเจ้าผู้ถือเอาสาระในมูลอรรถกถา อันประกาศลัทธิแห่งพระเถระผู้อยู่ในมหาวิหารกระทำกรรมนี้ เข้าไปก่อบุญใดไว้ ด้วยบุญนั้นขอชาวโลกทั้งมวลจงมีสุขเถิด ดังนี้แล อรรถกถาแห่งทีฆนิกายชื่อว่าสุมังคละวิลาสินีนี้ อันพระเถระผู้มีนามไทยอันครูทั้งหลายขนานว่าพุทธโฆสะ ผู้ประดับด้วยความศรัทธา ความรู้ และความเพียรอันหมดจดยิ่ง ผู้อันคุณสมุทัย มีศีล อาจาระ ความซื่อตรง และความเป็นคนอ่อนเป็นต้น ดังนี้แล้ว ผู้สามารถในการศึกษาเล่าเรียนลัทธิของตนและลัทธิอื่น ผู้ประกอบด้วยความฉลาดด้วยปัญญา ผู้มีอำนาจแห่งญาณ อันอะไรอะไรไม่ขจัดแล้วในพระศาสนาของพระศาสดา พร้อมด้วยอรรถกถาอันต่างโดยการศึกษาพระไตรปิฎก ผู้เป็นนักไวยากรณ์ใหญ่ ผู้ประกอบด้วยความสุขอันกรณสมบัติให้เกิดแล้ว และความงามแห่งถ้อยคำอันคล่องแคล่ว อ่อนหวาน ไพเราะ ผู้พูดคำที่ควร และพ้นจากโทษ ผู้เป็นนักพูดประเสริฐ ผู้เป็นมหากวี ผู้มีความรู้อันไพบูลย์ หมดจด อันเป็นเครื่องประดับวงแห่งพระเถระทั้งหลาย ผู้แสดงเถระวงศ์ ผู้มีปกติอยู่ในมหาวิหาร ผู้มีความรู้อันตั้งมั่นดีแล้ว ในอุตริมนุสธรรม อันประดับแล้วด้วยคุณมีอภิญญาหกเป็นต้น เป็นประเภทอันมีปฏิสัมภิทาอันตนแตกฉานแล้วเป็นบริวาร รจนาแล้ว แม้พระนามว่าพุทโธของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้มีจิตหมดจด ผู้คงที่ ผู้เจริญที่สุดในโลก ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ ยังเป็นไปอยู่ในโลกเพียงใด ขออรรถกถาชื่อว่าสุมังคละวิลาสินีนี้ อันแสดงอยู่ซึ่งนัยยะเพื่อความหมดจดแห่งทิฏฐิของกุลบุตรทั้งหลาย ผู้แสวงหาเครื่องสลัดออกจากโลก จงดำรงอยู่ในโลกเพียงนั้นเทอญ อนึ่ง การพรรณนาเนื้อความแห่งอรรถกถาทีฆนิกายก็จบลงแล้ว